สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้กับผมอันทิชาญคูหาเรืองรองครับรายการโดยความร่วมมือของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนร่วมกับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาครับในการถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเรื่องราวของการขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าตัวเราเองนั้นจะเกิดมาเพียงผู้เดียวนะครับหมายถึงว่าเกิดมาก็ตัวตนของเราแบบนี้แหละครับอยู่ในสถาบันครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีพี่มีน้องด้วยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับการเกิดขึ้นมาของตัวเราเองนั้นสิ่งสำคัญที่สุดครับไม่ใช่เพียงแค่การหาผลประโยชน์ให้กับตัวเราในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆพัฒนาศักยภาพต่างๆให้กับตัวเราเองเท่านั้นครับแต่ว่าสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยแหละครับถือได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมก็จะถือได้ว่าเรานั้นเป็นคนที่มีคุณค่าต่อสังคมรอบตัวเราแบบนี้นะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของจิตอาสาถือได้ว่ามีคุณค่าอย่างยิ่งครับต่อสังคมไทยแล้วก็ความเป็นจิตอาสานั้นจะช่วยในการเติมเต็มกับสิ่งที่ขาดหรือว่าจะช่วยในการเติมเต็มเอื้อประโยชน์ต่างๆต่อสังคมเราเพื่อการแก้ไขปัญหาแล้วก็พัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปด้วยนะครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยในประเด็นของการเป็นนักจิตอาสาเพื่อสังคมกันครับกับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฐิติรัศญาแก่นเพชรครับท่านอาจารย์ประจำสำนักเทคโนโลยีการศึกษาจากมสธครับสวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีค่ะ
ับครับโอ้โหอาจารย์นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของตัวเราเองเนี่ยครับอาจารย์อยากให้อาจารย์จำกัดความสักนิดนึงครับเกี่ยวกับความเป็นจิตอาสาเพื่อสังคมเนี่ยในมุมมองของอาจารย์เนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ จิตอาสาของตัวดิฉันเองนะคะ ก็ เอ่อ ชื่อเล่นชื่อปอนนะคะ ก็ปอน เอ่อ ได้รับการบ่มเพาะมาจากคุณพ่อคุณแม่อะค่ะ
ครับ
ก็คือตั้งแต่สมัยตอน
อืม
ตอนเรียน ตอนเรียนเนี่ยก็คุณ คุณแม่จะเป็น เอ่อ อยู่ในชมรมกลุ่มคนรักเมืองเพชร จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีกิจกรรมอยู่เรื่อยๆค่ะ เช่น กิจกรรมการปั่นจักรยาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วคุณพ่อก็จะเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี สมัยก่อนจะเป็นวิทยาลัยครูเพชรบุรีค่ะก็
อืม
รับ อ่า นักศึกษาแลกเปลี่ยนต่างประเทศ
ครับ
สมัยนั้นที่เคยได้ช่วยเหลือคุณพ่อก็คือมาจากมองโกเลียนะคะ เป็นวิศวกรรมศาสตร์
อืม
น่าจะเป็นแขนงไฟฟ้าเคมี
ครับ
ก็คือเวลาเขา เขากลับไปเขาก็บอกว่า เออเนี่ยเขาประทับใจมาก ถ้าเกิดว่าไปที่ประเทศเขา เขาจะให้ม้า
<chuckles> อย่าลืมนะ
เขาจะให้ม้าควบกลับกลับประเทศไทย
<chuckles> โอ้ <laughs>
<chuckles> แต่ว่าจนจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือยังไม่เคยได้ไปเลยค่ะมองโกเลียแต่ว่าก็คือเป็น
ครับอืม
อ่า เป็น friend กันใน Facebook ค่ะ
อืม ก็คือเหมือนจุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากครอบครัวของเราเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เกิดจากการที่เรามีประสบการณ์ที่ได้พบเจอผู้คน
ค่ะ ใช่ค่ะสมัยตอนเรียนจบใหม่ๆในระดับปริญญาตรีเงี้ยค่ะ
อา
ก็ได้เป็นอสร เขารู้จักไหมคะ น้ำส้มสายชู <laughs> ไม่ใช่นะคะ
<laughs> ย่อมาจาก
อาสาสมัครรัฐธรรมนูญค่ะสมัยนั้นก็คือ
อาสา อืม
เอ่อ จะไปตระเวนตามหมู่บ้าน แล้วก็ไปช่วยเขาสอนการเขียนโครงการเพื่อที่จะของงบประมาณมา
ครับ อ๋อ
อ่า ใช้ในหมู่บ้านค่ะ
ครับ
ก็คือมีโอกาสที่จะได้ไปลงพบปะชุมชนตั้งแต่ตอนนั้นมา แล้วก็พอเวลาเรียนจบปริญญาตรีก็ไป
อืม
อ่า เปิดร้านทำ ทำธุรกิจสักพักหนึ่งก็คือเป็นธุรกิจการ
ครับ
เอ่อ เกี่ยวกับเครื่องเขียน เกี่ยวกับ เอ่อ การถ่ายเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าเล่มเคลือบบัตรอะไรเงี้ยไปตามเรื่องตามราวเสร็จแล้วก็ประมาณปี
อืม ครับ
สี่แปด มีโอกาสได้เรียนต่อในระดับปริญญาโทที่เกษตรศาสตร์ ก็เลย เอ่อ ตอนช่วงนั้นก็เรียนอย่างเดียว
ครับ
หลังจากนั้นมาเนี่ย หลังจากที่ได้เข้า เอ่อ สุโขทัยธรรมาธิราชมานะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ครับ
ก็เข้าไปอยู่ในส่วนของชมรมนักศึกษามสทนะคะ
อืม
ไปคลุกคลีกับ อ่า นักศึกษาภาคใต้ซะเยอะอะค่ะ
อือ ๆ ๆ
เราก็เลยได้ ได้พูดคุย ได้พูดคุยกับนักศึกษาที่ เอ่อ ส่วนใหญ่เวลาเข้าไปถึงเนี่ย ปอนจะอายุจะอายุน้อยกว่านักศึกษาหมด เข้าไปถึงปุ๊บสวัสดีค่ะพี่ๆ <chuckles> ทุกคน <chuckles> ค่ะแล้วคราวนี้เมื่อเราได้ทำงานกับชมรมนักศึกษาเนี่ย
<laughs>
เราก็จะแบบรู้สึกมีความสุขสนุกสนานไปกับเขามากๆเลยนะคะ
อื ม
แล้วก็ได้ลงไปชุมชนบ้าง ได้ไปสอนอะไรเขาบ้างนะคะเป็นวิทยากรบ้าง
ครับ
จากคนที่แบบว่าไม่ค่อยพูดจาอะไรอะค่ะ
ก็เลยแบบพูดเก่งเลย
ก็ พูดมากเลย <chuckles> พูดมากนะบทดล
<laughs>
เสร็จแล้วพอเวลาที่ เอ่อ เวลาผ่านมาตอนนี้เข้ามาอยู่มสทประมาณ สิบแปด ปีละ
ครับ
ก่อนที่ อ่า จะ สิบแปด ปีเนี่ย เราก็มีโครงการที่ เอ่อ ทำบริการวิชาการแก่สังคม มีโอกาสได้ทำในหลากหลายจังหวัด
อืม
อย่างเช่น ลำปางลำพูน
อืม
เอ่อ เพชรบุรี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะราชบุรี ที่ไปทำที่เพชรบุรีก็เพราะคิดว่าเราอยากจะให้อะไรกับบ้านเกิดเราบ้างนะคะ ไปสอนเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
เอ่อ e-marketing
ครับ
ค่ะ ใช้สื่อที่เขามีอยู่ในท้องตลาดนี่แหละค่ะ เอ่อ Facebook ไลน์ อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ไปสอนให้เขา เอ่อ ตกแต่งภาพเป็น รู้จักของเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์ภาพ
อืม
อะไรลิขสิทธิ์เสียงประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้ยังไงให้มันถูกวิธี
ครับ
เนื่องจากว่าเราเป็นอาจารย์ประจำสำนักเทคโนโลยีเนาะ
อืมก็ต้องไป
เรามีการผลิตสื่ออยู่แล้ว
ครับ
ทำสื่อการเรียนการสอนอยู่แล้ว เนื่องจากว่ามสทตั้งด้วย สาม เสาหลัก ก็คือเป็นเทคโนโลยีการศึกษา
อืม
แล้วก็ที่ผลิตสื่อ แล้วก็วัดผลประเมินผล แล้วก็มีคอนเทนต์อีก สิบสอง สาขาวิชา
อืม
ดังนั้นเราก็เลยมีโอกาสได้นำความรู้ของเราเนี่ยค่ะไปเผยแพร่กับ กับ อ่า สาธารณชน ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยค่ะก็คือได้
ครับ
ได้รางวัลจากคุณแม่ชีสันสนีมา
อ๋อ
รู้สึกดีใจมาก คนนี้ก็ใส่มาด้วยนะคะอ่า
ครับเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับจิตอาสานี่แหละค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
อ่า เป็น เป็นรางวัลของคนที่ทำเพื่อสังคม
ครับ
ค่ะ ก็ ก็มีโอกาสได้ของคุณแม่ชีมา เสร็จแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้ ได้รางวัลมาอีก หนึ่ง รางวัล อันนี้ภาพที่เห็นนี่เป็นโรงชุมชนนะคะที่
ครับ อา เนี่ยครับ
อ่า จังหวัดนครนายกค่ะก็เอ่อ
อืม
เราก็ลงไปกับเพื่อน ๆ อันนี้ไปปล่อยปลาอ่าก็มีการปลูกฝังให้เด็ก
ครับ
ๆ ของที่บ้านอะนะคะ มีลูกสาวอยู่ สอง คนก็ไปปล่อยปลา อันนี้ก็เป็นของที่ อ่า จัดที่นครนายก เป็น อ่า สระแก้ว อันนี้สระแก้วใช่มะม่วงหิมพานต์
อืม
มีการทำเครื่องกระเพาะ กระเทาะเปลือกอะค่ะไปให้เขาทดลองใช้
ครับ
เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะซึ่ง
อืม ไปเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับเขาอา
ใช่ค่ะใช่ อันนี้เป็นโครงการของที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ไปปลูกป่า
ครับ
ปั่นปลูกป่า อันนี้ของที่ภูเก็ตเหมือนกันแต่เป็นที่เกาะโหลน
อืม ครับ
นะคะ เอาข้าวของไปให้ชุมชน ไปทำความสะอาดโรงเรียน อันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นชมรมนักศึกษาค่ะ
อา
จะเห็นว่าลั้นลามากๆใช่ค่ะ
มีความสุข มีความสุข <chuckles>
นี่ลูกสาวค่ะ <chuckles> อันนี้เอาเอา
ครับเออ
ให้ ลูกสาวเอาของไปให้กับผู้สูงอายุ
นี่เหมือนอาจารย์ก็ส่งต่อให้กับลูกด้วยเลย
ใช่ค่ะใช่
เราได้จากพ่อมานะครับ เราก็
ใช่
เราก็ส่งต่อให้กับลูกด้วยเออ
ใช่ค่ะพยายามจะพาเขาไปทำกิจกรรมตลอดเวลา
ครับ
บางทีเขาก็ไปชมรมนักศึกษาด้วย อันนี้ไปเกาะโหลน
ครับ
โอ้ กว่าจะไปนี่วันนั้นจำได้เลยแบบฝนฟ้าคะนองมาก
อืม
แล้วก็แบบ <chuckles> เอ่อ ไป ไปก็เปียกโชกไปหมดเนี่ยค่ะ สภาพของเกาะโหลน ก็คือเป็นโรงเรียนที่มีนัก นักเรียนน้อยมากแต่ว่า
ครับ
เอ่อ มีคนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยเป็นครู ครูนี่สอน หนึ่งต่อหนึ่ง เลยนะคะ
โอ้โฮ
ใช่ จากเศรษฐกิจที่แบบว่าเฟื่องฟูอะค่ะโรงแรมแบบว่าเฟื่องฟูมาก
ครับ อืม
resort เต็มที่หมดเลย กลายเป็นเวลาไปถึงปุ๊บเหมือนเกาะร้างเลย อันนี้ก็ อ่าปั่น
อ๋อ
ไปปั่นจักรยาน
ครับ
กว่าจะหาสถานที่ได้นี่คือจะต้องแบบไปหาสถานที่ที่ รถมันเข้าถึงอะ แล้วก็สามารถที่จะแบบรดน้ำต้นไม้ได้
อืม
อันนี้พาเด็กๆ
เข้าไปได้
ไปบวชค่ะ
อา ครับ
เมื่อปีที่แล้วอาอันนี้พาเด็ก
ครับ
ๆ ไปรดน้ำดำหัว
อืมไปซึมซับวัฒนธรรม
ผู้ใหญ่ ใช่ค่ะ
ครับเออ
ใช่ค่ะ
ผมดูไปเนี่ย อาจารย์เล่ามาเนี่ย คือเรามองเห็นแล้วว่าอาจารย์มีความสุขมาก คือคือพื้นฐานเลยเนี่ยนะครับอาจารย์
มีค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนว่าอาจารย์มีพื้นฐานต้นทุนทางครอบครัวที่เป็นนักจิตอาสา
ค่ะ
แต่วันนี้อยากให้อาจารย์สะท้อนสักนิดนึงครับว่าเราเองก็อีกมุมหนึ่งเราก็คือนักวิชาการด้วย
ค่ะ
เป็นอาจารย์ด้วยนะฮะว่าอยากให้อาจารย์สะท้อนกับสังคมหน่อยว่าความเป็นจิตอาสาที่จะทำให้มันเกิด
ค่ะ
มันเกิดคุณภาพสูงสุด มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยกับการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆที่เราจะไปส่งต่อส่งมอบสิ่งดีๆให้กับสังคมเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างครับ
อืม เออ ง่าย ๆ เลยค่ะ จิตอาสาก็คือ ส เป็นคนที่อยากจะให้อะ
อืม
ไม่ใช่แบบว่าทำไปเพื่อที่จะอยากได้อะไรกลับคืนมาเนาะ
อืม
ให้โดยที่ไม่ได้หวัง หวังผลตอบแทน
ครับ
เนาะ ใน ในสิ่งที่เราทำได้อะ ง่าย ๆ อย่าง อย่างเราเนี่ยมีทุน ต้นทุนความรู้
ครับ
นะคะ เราก็ เราก็ให้ให้ความรู้กับคนทั่วไป อย่างบางคนมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะมีเงินทองมากสักนิดหนึ่งก็อาจจะแบบให้เงินทอง
อืม ให้เป็นปัจจัยไปเออ
ใช่ค่ะเราคือคือง่ายๆก็คือเรามีอะไรเราก็ให้สิ่งนั้นน่ะค่ะ
ครับ
โดยที่หนึ่งคือต้องไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะ
อืม
ถ้าตัวเองเดือดร้อนต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาให้คนอื่นเนี่ยไม่ใช่แล้ว
อืม
มันไม่ใช่จิตอาสาแล้ว
เดือดร้อน <laughs>
ใช่คือเราเราจะเดือดร้อนไงอันนี้คือคือรางวัลที่ได้รับเมื่อปีที่แล้วคุณธรรมนะคะคุณธรรมอวอร์ดใช่
ครับ อือฮึ ครับ สัมผัสได้อาคุณธรรมอวอร์ด ครับ เป็น Moral
อย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ อันนี้คือหลักคิดง่าย ๆ เลยว่าทำอะไรคือให้ต่อสังคมได้
ใช่
แต่ว่าให้ ให้ด้วยความถนัดของเรา ให้ด้วยความสามารถของเรา
ใช่ ใช
นะค่รับ แล้วก็ให้ด้วยความสุข มันก็จะเกิดความสุขกลับคืนมานะครับ
ใช่
มองว่าวันนี้สังคมไทย อยากให้อาจารย์มองว่าสังคมไทยเวลาเราไปที่นู่นไปที่นี่ไปที่นั่นเนี่ยครับ ในกิจกรรมต่างๆนะครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอแบบนี้ครับ
ค่ะ
ได้เจออะไรขึ้นมาอีกบ้างครับ แล้วก็ทำให้เราแบบมีการวาง แพลน เอาไว้เลยว่าเฮ้ยเรายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องทำเนี่ยครับ
เยอะมากๆค่ะ อย่างไปที่นครนายกเนี่ยเขามีโจทย์ไว้ให้เราว่าเขาเขาผลิตได้แล้วแพ็กเกจเขาสวยงามแล้วแต่เขายังขายไม่ค่อยได้
ครับ อืม อืม
เราก็อยากจะไปทำให้ทำระบบให้เขาสามารถแบบขายได้อะ
โอ้ ครับ
แล้วเขาคุณภาพชีวิตเขาก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ล่าสุดก็คิดว่าอยากจะไปทำให้ผู้สูงอายุเนื่องจากว่าตัวเองจบทางด้านปปริญญาเอกทางด้านการศึกษาผู้ใหญ่เนาะของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
อืม ครับ
ก็ก็อยากจะไปทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพดีด้วยและผู้สูงอายุส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยมีจำนวนมากแต่ว่าพึ่งพาตัวเองไม่ค่อยได้แล้วก็ลูกหลานเนี่ยบางทีเขาก็
อืม อืม ติดภารกิจ
มี คือใช่ภารกิจด้วยแล้วเขาก็มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีสิ่งที่เขาจะต้องดูแลอยู่แล้วมีลูกมีครอบครัวของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะผู้สูงอายุก็เลยจะกลายเป็นเอ่อ
อืมก็คือครอบครัวเมีย อืม
priority ที่ต่ำลงมานิดหนึ่งเอ่อที่ที่แบบคือเขาก็อยากจะดูแลแหละแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอาจจะเกินเอื้อมไปนิดหนึ่ง
อืม อืม ครับ
เราก็อยากจะทำให้ผู้สูงอายุเหล่าเนี้ยค่ะมีอาชีพ
อืม
ค่ะด้วยอาจจะสร้างเป็นเอ่อเทคโนโลยีอะไรที่ทำให้เขามีเครื่องติดตามเกี่ยวกับสุขภาพเขาเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไอ้ตัวเทคโนโลยีเนี่ยค่ะไปร่วมกับวิสาหกิจชุมชน
ครับ อืม
โดยที่จะทำให้วิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วม
ครับ
อาจจะแบบมีโทเค็นในการแลกเปลี่ยนเออถ้าคุณเข้ามาทำสิ่งนี้นะ
เออ ครับ
คุณเก็บคะแนนไว้นะแล้วเดี๋ยวคุณเนี่ยค่อยมาแลกกันตอนที่มีเวทีชาวบ้านเวทีชุมชนอะไรเงี้ยค่ะเอาคะแนนมาแลกกันแล้วก็ดึงเอาผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมวิสาหกิจชุมชนก็อาจจะแบบจ้างแรงงานที่แบบว่างานที่ผู้สูงอายุเขาทำได้อะ
อืม ครับ อืม
โดยที่แบบว่าสุขภาพเขาไม่ไม่ต้องใช้แรงงานอะไรมากเขาอาจจะได้แบบเล็กๆน้อยๆแต่สิ่งที่เขาได้คือด้านจิตใจ
อืม
แน่นอนเลยเพราะชุมชนจะกลายเป็นการดูแลชุมชนด้วยตัวชุมชนเองอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ครับ อาจารย์บอกมาแบบนี้เนี่ย คือเห็นภาพไหมครับว่าความจริงเนี่ยชุมชนเขามีสายใยในเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว แต่ว่าสำคัญที่สุดคือเขาต้องการคนที่จะเข้าไปช่วย แพลน หรือว่าไปช่วยสานต่อให้
จริงๆเนี่ยในตัวชุมชนทุกชุมชนที่ไปนะทั่วภูมิภาคทั่วประเทศเลยเนื่องจากว่าตัวเองได้มีโอกาสที่ลงพื้นที่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
หลาย ๆ จังหวัดเนี่ยคือดีมากๆอย่างเช่นจังหวัดระยองอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีหมู่บ้านจำรุงที่เป็นหมู่บ้านต้นแบบดูแลกันเองของที่ขายในชุมชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผักที่ทานกับไอ้ส้มตำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นผักในชุมชนเท่านั้นไม่มีการซื้อภายนอกอย่างเงี้ยค่ะแล้วเอ่อเราก็ไปดูงานหลายๆชุมชนมาแล้วก็ปรากฏว่าหลายๆชุมชนเนี่ยเขาอยากจะดูแลตัวเองแม้กระทั่งหมู่บ้านจุฬาภรณ์สิบของที่เบตงนะคะยะลานู้น
อืม ครับ อืม
ลงไปเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าเอ๊ะเขา คือคือคนคนของเขาเนี่ยนะออกไปทำงานข้างนอกหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ในตัวชุมชนเหลือแต่เด็กกับผู้สูงอายุเท่านั้น
อืมอยู่นะ
แล้วแรงงานเนี่ยก็จะกลายเป็นแรงงานต่างประเทศ
อ๋อเข้ามา
พม่าเอ่ย
อืมๆ
เวียดนามเอ่ยกัมพูชาเอ่ยจะเข้ามาแต่ว่าเขาไม่มีเงินที่จะไปจ้างแรงงานเหล่านี้แล้วภูมิภาคของเขาเป็นเขาทั้งหมด
ครับ อืม อืมใช่ครับ
แล้วถ้าเขาปลูกทุเรียนเนี่ยเขาจะต้องแบบ
ก็ ต ต้องพึ่งเขา <laughs>
นึกถึงทุเรียนทางใต้อะค่ะต้องเอาเชือกไปโยงเต็มไปหมดเลยอะเพื่อที่จะแบบว่าเก็บ
ครับ
ไม่ให้มันหล่นลงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้างทางอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเห็นกัน
ครับอืม อืม
ค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเขาอยากจะดูแลตัวเองแต่บางครั้งเนี่ยเขามีข้อจำกัดเยอะ
มันมันเกินไปใช่ไหมครับ อืม มันเกินศักยภาพที่เขาจะทำได้ด้วยเรื่องของวัยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ด้วยเรื่องของแบบ อย่างเด็ก ๆ เองก็ไม่น่าจะทำได้
ใช่ค่ะ
แบบนี้ด้วย แล้วเราก็เข้าไปช่วย
เราพยายามเข้าไปจับมือกับหลายๆมหาวิทยาลัย
ครับ
อย่างเช่นที่ไปที่เบตงเนี่ยก็ได้คุยกับอาจารย์ ไพรัตน์นะคะของมอ.ปัตตานี
ครับ อืม
ก็ นี่เดี๋ยวล่าสุดก็จะเชิญท่านมาที่นครนายกด้วยเพราะว่าท่านท่านเก่งมากๆเวลาท่านท่านคุยกับชุมชนแล้วท่านท่านสามารถเก็ตประเด็นได้เลยว่า
อืม
ตรงเนี้ยมันสามารถไปขอทุนจากที่ไหน
ครับ
แล้วจะช่วยทำอะไรให้แบบเป็นรูปธรรมกลับมาที่ชุมชนได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น
อืม ครับ
ท่านก็จะมีการแบบเชื่อมสายใยอย่างเงี้ยค่ะให้กับชุมชนได้ดีมากๆก็เลยคิดว่า
อืม
เออชุมชนเนี้ยมันจะต้องมีคนสานต่อ
แสดงว่าอยากให้อาจารย์ฝากบอกไว้ช่วงท้ายนะครับว่า สุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะเป็นจิตอาสาในรูปแบบไหนก็ตามเพื่อสังคมนะครับ การสร้างเครือข่ายก็เป็นสิ่งสำคัญด้วย
ถูกต้องค่ะเพราะว่าถ้าเราถ้าเราเพียงคนเดียวเนี่ยอย่างอย่างปอนทำงานคนเดียวทุกๆวันเนี่ย
ครับ ครับ
ปอนคงไม่ได้ไปช่วยเหลือใครเลยถูกไหมคะ
<chuckles>
คงไม่ได้แบบไปไปไปเห็นในแต่ละภูมิภาคเขาเป็นยังไงเพราะว่าถ้าถ้าเราทำงานคนเดียวถามว่าเราทำงานได้ไหมเราก็ทำได้
อืม อืม
เราก็ทำสื่อของเราไปเรื่อยๆสร้างนวัตกรรมของเราไปเรื่อยๆแต่เราจะไม่มีโอกาสเลยอะค่ะที่จะไปเห็นว่าคนนั้นเขาทำอะไรคนนี้เขาทำอะไรเขาขาดอะไร
ครับ อืม นั่นแหละคือความรู้จริง ๆ จากประสบการณ์ของพวกเขา เออ
ใช่ค่ะใช่
ครับ แล้วก็เอามาทำแบบนี้ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ วันนี้สังคมไทยถ้าเกิดว่ามีจิตอาสาแบบนี้เยอะ ๆ เนี่ย จะ จะช่วยสังคมไทยได้มากน้อยเพียงใด
จะเยี่ยมมากๆเลยค่ะเพราะว่าสังคมยังยังขาดโอกาสยังขาดความรู้ยังขาดบุคคลบุคลากรต่างๆที่จะเข้าไปช่วยสาน
อืม ครับ
สานความรู้สานความฝันของชุมชนได้อีกเยอะเลยค่ะ
อืมนี่แหละครับคุณผู้ชมครับความสำคัญในวันนี้นะครับเราเองเราก็มีความหวังดีกับสังคมรอบตัวเราหรือว่าสังคมของประเทศชาติเราครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยครับนั่นก็คือเรื่องขององค์ความรู้เรื่องของประสบการณ์ต่างๆเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นจริงภายในพื้นที่ต้องแบบอาจารย์เนี่ยแหละฮะที่มีตัวอย่างนะครับในการลงพื้นที่ด้วยได้ไปพบปะผู้คนได้ไปเจอเครือข่ายต่างๆแล้วก็ได้ไปเห็นครับความต้องการของประชาชนในพื้นที่จริงๆว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็นำความเป็นจิตอาสาของตัวเองเพื่อสังคมเนี่ยแหละครับมาสร้างเครือข่ายแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถของอาจารย์เขาเองก็เรียกได้ว่าเป็นต้นทุนของการที่อาจารย์เป็นจิตอาสาอย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ด้วยขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับขอบคุณครับครับครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามมีสิ่งดีๆมาฝากกันครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
รู้รอบด้านข่าวสารการเงินการลงทุนในรอบสัปดาห์ วิเคราะห์ทิศทางเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลก โดยนักวิเคราะห์มากประสบการณ์ ดรณัฐวุฒิรุ่งวงศ์ประธานบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นทานคอร์ปอเรชั่นจำกัด และอาจารย์ประกิตสิริวัฒนเกต กรรมการผู้จัดการด้านกลยุทธ์การลงทุน บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัด พร้อมติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องทางด้านเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ในรายการท่องโลกลงทุน พบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาห้านาทีทางช่อง สิบ โทรทัศน์รัฐสภา
เข้าถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ ร่วมแก้ไขพัฒนาประเทศด้วยกลไกรัฐสภากับทุกคณะกรรมาธิการ ในรายการบทบาทกรรมาธิการออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
ก็มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
คุณผู้ชมครับภูมิปัญญาท้องถิ่นถือได้ว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่มีคุณค่าอย่างยิ่งครับวันนี้ภูมิปัญญาที่เป็นมรดกนะครับถือได้ว่าสามารถนำมาใช้ในการปรับเรื่องของเศรษฐกิจภายในภูมิภาคเศรษฐกิจรากฐานของชุมชนและยังเป็นการอนุรักษ์ในสิ่งดีงามวิถีวัฒนธรรมต่างๆของคนในชุมชนให้สืบสานต่อไปให้เป็นที่ประจักษ์ครับว่านี่คือชนชาติไทยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์แล้วหากมีการนำ ความรู้เรื่องของคุณธรรมเข้าไปช่วยในการอนุรักษ์ก็จะช่วยสร้างประโยชน์ได้อย่างมากมายจะทำให้คนชุมชนนั้นมีความรักใคร่สมัครสมานสามัคคีกันได้อย่างไรผมอยากให้คุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวนี้กันครับ
บ้านโนนกอกสมัยก่อนนะครับจะเป็นอาชีพรับจ้างทั่วไปซะส่วนใหญ่จะทำงานนอกพื้นที่นะครับทำงานเหมือนกับว่ารับจ้างรายวันไปยังไม่มีอาชีพเป็นอาชีพหลักนะครับพอดีผมมีโอกาสได้มาเป็นผู้นำหมู่บ้านก็เลยเริ่มที่จะให้ชาวบ้านประกอบอาชีพมองว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้นำแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเห็นที่สุดก็คืออาชีพของชาวบ้านปัจจุบันนี้โนนกอกก็เลยมีอาชีพที่มั่นคงให้กับชาวบ้านนะครับ เราทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องการทอผ้าเพราะว่าตามที่ตอนเด็กๆที่เห็นเห็นในโทรทัศน์นะครับของสมเด็จพระพันปีหลวงที่ว่าพระองค์ท่านรวมกลุ่มทอผ้าตรงนั้นขึ้นมา ผมก็เลยอยากจะทำอาชีพทอผ้าให้กับชาวบ้านเริ่มจากอาชีพทอผ้าก่อนเริ่มจากการทอผ้าแล้วก็ขยายผล ออกไปสู่หมู่บ้านท่องเที่ยวออกไปสู่กิจกรรมต่างๆนะครับและทีนี้ในเมื่อเราขยายผลไปกิจกรรมต่างๆสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ กำลังคนกำลังคนอยู่ในชุมชนที่เราต้องเพิ่มในบางเรื่องนะครับเราต้องอาศัยเด็กและเยาวชนนะครับในในการขับเคลื่อนกิจกรรมนั้นเช่นการนำเข็มกลัดจากเศษผ้านะครับการต้อนรับแล้วก็การทำขนมแล้วก็การทอผ้าจะต้องมีเด็กมีส่วนประกอบด้วย จุดเด่นนะครับผ้าทอของอีสานนะครับจะแตกต่างกันก็คือเทคนิคการทอแล้วก็ขั้นตอนจัดวางลายนั่นคืออัตลักษณ์ของชุมชนอัตลักษณ์ของชุมชนก็คือลายผ้าขิดผ้าขิดจากมอญเก่าโบราณแล้วก็ผ้ามัดหมี่ลายมัดหมี่จากผ้าสิ้นโบราณโนนกอกไม่ได้หนีจากความเป็นตัวเองก็คือใช้ลายโบราณแต่เรามาประยุกต์สีใหม่มาประยุกต์ลายใหม่ขึ้นมาการจัดวางลายใหม่การจัดสีใหม่สีใหม่ก็คือสีจากดอกบัวแดงนะครับซึ่งเป็นพืชเป็นพืชอยู่ในชุมชนอยู่แล้วครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานีตรงนี้ครับก็เลยสร้างอัตลักษณ์ของโนนกอกคือผ้าหมี่ขิดย้อมดอกบัวแดงครับ สิ่งที่เราได้ยินตั้งแต่เด็กๆคือเนี่ยเสียงกระทบฟืม เสียงทอผ้าแล้วเขาหายไป มันเป็นเสียงที่มีเสน่ห์นะครับเนี่ยเสียงฟืมกระทบกี่ครับมีมีเสน่ห์มากๆแล้วหายไปหายไปจากพื้นที่ผมว่าผมอยากได้เสียงตรงนี้กลับคืนมาแล้วก็ผมอยากจะเห็นเด็กๆวิ่งในวัด ผมอยากเห็นเด็กๆไปวัดไปเวียนเทียนพ่อแม่พาไปใส่บาตรผมอยากเห็นเด็กๆมาทำกิจกรรมร่วมกันกับผู้ใหญ่ภาพที่เราเห็นติดตาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมอยากดึงกลับคืนมาให้เด็กๆรุ่นรุ่นปัจจุบันได้เห็นภาพที่ผู้ใหญ่บ้านผู้นำของเขาเนี่ยครับเห็นว่าตอนเด็กๆมันภาพสวยงามขนาดไหนแล้วเด็กๆเขาจะจำภาพนั้นจากจำภาพนั้นเสร็จแล้วตรงนั้นแหละครับก็จะมาก่อเกิดคุณธรรม ก่อเกิดอาชีพก่อเกิดการพัฒนาสืบต่อไปครับ ผมอยากให้ผู้นำทุกๆท่านนะครับกลับมามองว่าสิ่งที่จะทำให้เราอยู่ได้ที่สุดในปัจจุบันนี้คือความมั่นคงและยั่งยืนของในชุมชนไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินความเป็นอยู่นะครับตรงนี้นะครับง่ายๆนะครับด้วยศาสตร์พระราชาเรามองในเรามองสิ่งในชุมชนเรามาพัฒนาแล้วก็เปิดใจรับสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ครับ
หนูเกิดที่นี่เป็นคนที่นี่พ่อแม่ทำงานที่กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกค่ะคือตอนนี้เพิ่งเปิดร้านได้สองเดือนเองค่ะตอนนี้รู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาทำงานที่บ้านตัวเองได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับพ่อกับแม่ก็รู้สึกขอบคุณพ่อผู้ใหญ่ที่ว่าให้โอกาสพวกหนูได้มาทำงานที่ร้านกาแฟโนนกอกค่ะ ผู้ใดมาเที่ยวอุดรอย่าลืมเด้อจ้าเด้อมาร้านกาแฟโนนกอกหรือกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า
ครับคุณผู้ชมครับการอนุรักษ์นะครับก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในคุณธรรมข้อที่ว่าความกตัญญูรู้คุณนะครับเพราะว่าได้มีการหลอมรวมได้มีการสืบสานครับกับสิ่งที่บรรพชนคนรุ่นก่อนๆนั้นนะครับเขาได้มีการสืบทอดมาให้กับพวกเราแล้วก็เราเองนั้นก็ได้มีการสืบสานต่อยอดขึ้นมาครับอย่างเรื่องราวที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการนำคุณธรรมเนี่ยแหละครับมาเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆภายในชุมชนของตัวเองให้ชุมชนนั้นเกิดการแก้ไขปัญหาแล้วก็เกิดการพัฒนาร่วมกันอย่างยั่งยืนโดยที่ไม่ได้มีการแตกแยกนะครับว่าจะต้องเป็นบุคคลรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุเองครับสามารถที่จะร่วมกันในการใช้ชีวิตในกิจกรรมต่างๆของโครงการนี้ได้ด้วยนะครับนี่ก็ถือได้ว่าเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งที่พวกเรานะครับสามารถที่จะนำไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชุมชนของตัวเองได้นะครับเรื่องราวต่างๆแบบนี้มีอยู่มากมายครับคุณผู้ชมสามารถเข้าไปสัมผัสได้ครับในแอปพลิเคชัน Moral Touch ครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนั้นได้มีการรวบรวมเรื่องราวต่างๆนะครับการแก้ไขปัญหาการพัฒนาต่อยอดให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในพื้นที่ชุมชนต่างๆนะครับอย่างเช่น อีบุ๊กคุณธรรมนะครับแหล่งรวบรวมงานวิจัยต่างๆครับกับงานคุณธรรมเนี่ยแหละครับจะมีบทบาทมีความสำคัญอย่างไรบ้างรูปแบบไหนบ้างครับที่เราเรียกกันว่าคุณธรรมนะครับแล้วก็จะทำให้เรานั้นสามารถเรียนรู้และนำมาปรับใช้กับการใช้ชีวิตของตัวเราเองได้นะครับก็อยากให้คุณผู้ชมนั้นลองเข้าไปดูในแอปพลิเคชันนี้นะครับคุณธรรมทุกคนสามารถทำได้ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมและทางทีมงานต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ